คำว่าแตกหักคำว่าเลิกคำว่านอกใจ
เป็นไงฮะ
ระวังนะอย่าไปยืนหน้ามหาลัยนะคนนะแทงข้างหลัง
เรามาต่อกันอีก 6 นักษัตรที่เหลือนะครับ มะเมีย มะแม วอก ระกา จอ และกุนนะครับ ว่าเดือนสิงหาเนี่ยการงานการเงินสุขภาพและความรัก สิ่งที่ต้องระวัง สิ่งที่ไม่ควรไป สถานที่ไม่ควรไปนะครับ เป็นยังไงเรามาเช็ค ดวงกันเลยนะครับ เราไปชมกันเลยนะครับ
วันนี้เราจะมาพูดต่อกันอีกนะคะนักษัตริย์มะเมีย
ครับ มะเมีย
เราได้ผู้ว่าปีม้าพอดี
โอ้ผู้ว่า
ถึงว่าได้ปีฮอตหรือเป็นปีฮอต
อืมปีดีเลย
ร้อนเก่งและสัญลักษณ์ของท่านหรือสัญลักษณ์ของปี
ครับ
ม้าคือเลข 6เขาบอกว่าต้องใช้กุศลต้องทำบุญเยอะที่สุด
เลขหก เลขเจ็ด ครับ
ให้ทำมากที่สุดเพราะไม่อย่างนั้นความรักมันจะแปลว่าต่างคนต่างอยู่จ้ะ
ครับ อ๋อ
รู้จักต่างคนต่างอยู่และพอเป็นต่างคนต่างอยู่ปุ๊บนิมิตหมายไม่ดีเลยนะน่ะเสียวมีคนมาขวาง
ครับ ครับครับอืม
ชอบขวางรู้จักขวางไหมห้ามเพราะฉะนั้นจงปิดเงียบซะ
อ๋อครับ ขวาง ครับ อ
เพราะมันจะได้ไม่มีใครมาห้ามเราไง
ืม ครับครับผม
ไม่งั้นห้ามห้ามไปห้ามมาความรักหายไปหมดเลย
หายไปหมดเลยอืม
รู้จักอาหารและยาดีมากเครื่องดื่มกำลังทั้งหลายอะดี
ครับ ครับ ครับครับ
ต้องสวยต้องหล่อ
อืมต้องดูดี
ถึงจะทำงานดี
อืม
เกี่ยวกับสังคมการช่วยหรือเสียสละอันนี้ไปได้สวยเลย
ครับช่วยเหลือสังคม อืม
เจ้าสาวสวยมากเลย
ทีนี้ถ้าเกิดงานมันไม่ได้เกี่ยวกับสังคมสงเคราะห์
ครับครับ
คุณก็แอบช่วยเลยช่วยคนนู้นช่วยคนนี้ช่วยคนนี้รับรองได้งานไปสวยเลย
อ๋อครับ ไปเลยใช่ไหมครับ
พอเกิดเรื่องอะไรปุ๊บเขาจะเข้าข้างเรา
ครับ อืมครับ
มาเข้าข้างเราเพื่อไม่ให้เราอะ
ครับ ครับ
สู้อะไรตามลำพังคนเดียว
อืมมีคนช่วยนั่นเอง
เห็นไหมหนูเห็นไหมผู้ว่าใครว่านิดหน่อยมีคนฝางฝางเลยฝางเลยฝางเลยนะเป็นโล่เลยแบบเดียวกันเรามีไอดอลแล้วไปหมดกับการผ่อน
ครับผม ครับมีคนช่วยเลยเออ ครับผมใช่ครับ ใช่ครับ อ๋อ ผ่อน
ซื้ออะไรแบบผ่อนไง
ผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนอะไรเงี้ยฮะ
ผ่อนทั้งหลายเงินมันก็เลยไปหมดผ่อนหมดเลยเพราะฉะนั้นผ่อนน้อยๆหน่อยนะ
ครับ อืมครับ
คะขยันทำบุญ
ครับ อื
และทีนี้โชคขยันทำบุญถ้าไปเสี่ยง
ม ครับ ครับ
ลอตเตอรี่นะซื้อในวัดเลย
ครับ ครับ ซื้อไปเลยข้างในเลยอ่า
ในนั้นแหละแต่ต้องทำบุญก่อนแล้วซื้อนะ
อ่าครับผมต้องทำบุญก่อนครับ
เพราะฉะนั้นซื้อก็ 3ใบ6ใบไปเพราะว่าเราเกิน6ไม่ได้ไงตำแหน่งเป็นเลข6ไงเพราะฉะนั้น6กับ7เป็นเลขเดียวกันนะคะเป็นืเลขมงคลนะคะของเขาก็คือสวดมนต์กับนั่งสมาธิค่ะเลยเขาเรียกว่าไม่ต้องลงทุนมาก
ครับ อ่า ครับ อ มครับ อ๋อเน้นสวดมนต์ ครับ
แต่เอาสิ่งที่ ที่ต้องทำเอามาทำให้มากเพราะฉะนั้นจืงขยันสวดมนต์ให้มากที่สุดในเดือนสิงหา
อ ม ครับ อืมเน้นสวดมนต์เลย
โชคก็จะไหลมาเรื่อยๆดวงตกเรื่องอะไรสำหรับคนปีม้า
อ่าเราไปดูดีกว่าดวงตกเรื่องอะไรครับ
สาเหตุดวงตกคือไปต่อว่าพระ
ครับ ยังไงอะอาจารย์
ไปร่วมขบวนการกับเขาอะไล่พระออกจากวัดเงี้ย
อ๋อห้ามเด็ดขาดเลย
เห็นไหม
ครับ
เราก็เห็นตัวอย่างกันแล้วนะที่ทุกวันนี้ทำกันจนเสียหายในวงการสงฆ์เลยอะน้องหรือใครก็ตามที่ดูไลฟ์สดอันเนี้ย
ใช่แล้วครับ ครับ ครับ ครับ
ขอเลยนะอย่าไปยุ่งกับองค์การนี้เด็ดขาดความเสื่อม
อืม ครับ
กับความดวง นรกน่ะรอเลยลูกเอ้ย
ครับ ครับครับ
นะอย่ายุ่งเพราะมันเป็นสาเหตุดวงตก
ครับ
อ๋อ
เป็นไงฮะ
ระวังนะอย่าไปยืนหน้ามหาลัยนะ
เพราะอะไรอาจารย์
เพราะว่าเกิดวัยรุ่นมันตีกันลูกหลงโดนเราไง
โอ้อยู่ดีก็โดนเลย
ที่อเมริกาเห็นไหมที่มันเอาปืนสาดนะแล้วตายเป็นร้อยนั่นในมหาลัยไง
ครับ อ๋อ ครับครับ
นั่นแหละตัวเนี้ยตัวเดียวกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นคนปีม้าต้องระวังมหาลัยนะ
อืม อืมต้องระวังนะฮะครับผม
นะเอาละเขาบอกทำบุญด้วยที่นั่ง
โอ
เช่นโต๊ะ
้
เสื่อเก้าอี้
ครับ
แล้วบางคนบอกหนูไม่มีตังค์ทำไงหนูก็ไปถูโต๊ะไปถูศาลาสิ
อืมช่วยได้ใช่ไหมฮะ
ก็มันช่วยคำว่าที่นั่งไงและบุญอันนี้แหละที่จะทำให้ดวงของหนูเนี่ยเป็นปีม้าที่ดีให้ดวงได้งานใหม่เลย
อ๋อครับ ครับ อืมครับ
ถ้าไปทำบุญต่อดวงเป็นนะจะได้ความรักหรือความเอ็นดูจากเจ้านายเจ้านายก็จะดันเราอีกทีนึง
อ๋อ ดุลเงินดวงหนุนแล้วเข้าไปมาดูกัน
หนุนกัน โอ้โหเด่นเงินค่ะอันแน่โชคดีจังเลยลัคกี้มีทั้งเงินนอกเงินในเงินซ่อนเงินติ๊บเงินอะไรแหม
อื ม ครับ เข้ามาหมดเลยเหรอครับ เงินซ่อนเลย
ก็ เงินซ่อนก็มีนะจ๊ะเธอเพราะฉะนั้นระวังเงินเนี้ยจะมาหมดกับการผ่อนนะจ๊ะ
งบ
ความงกพาเลิกความงกพาฟังค่ะพาฟังค่ะอย่างงกนะคะ
ครับ ครับ อืม ต้องจ่ายบ้างไม่จ่ายเลย
ให้สามีจ่ายคนเดียวหรือไปร้านอาหารให้เมียจ่ายคนเดียวจบเลยเขาเรียกว่าอย่างงกในเดือนสิงหาค่ะเขาเรียกว่าแต่เป้าหมายอ่ะคือความสุขคือความสุข
อย่างนี้มีสิทธิ์เลย โอ้จบเลย อืมต้องระวัง อ
นะคะเพราะฉะนั้นเราจะต้องไม่เป็นแบบนี้นะคะและความรักของเราถ้าใครคนไหนยังไม่มีแฟนเนี่ย
ืม ครับ ครับ
จำไว้นะความรักดีค่ะเพราะเป็นความรักช่วงมีเงินค่ะ
อืมครับ อืม
เกี่ยวกับราชการ
อืม
การบริหารแล้วก็มีไอเดียดีๆนำเสนอผู้ใหญ่
อืม ครับ ครับ
ทำเกี่ยวกับตำรวจหรือทหารก็ดาวรุ่งพุ่งแรงเลย
อื มราชการดีมากครับ
และถ้าไม่ได้เป็นพยายามไปสอบเถอะจ้ะ
ครับ ครับ
ติดปีมะแม่เนี่ยเป็นปีที่เจ้าคิดเจ้าแค้นไง
ครับ โอ้ อย่างนั้นเลยเหรอครับ
พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บพอดีมันดึงดวงเราไม่ให้ก้าวหน้าพอดีเลยมัวแต่ไปคิดเจ้าแค้นไงลืมพัฒนาตัวเองไง
ครับ อื ม อืม ครับ ครับ
ต้องเก็บเป็นสมบัติค่ะซื้อเป็นที่ดิน
อ๋อซื้อไว้เลย
ซื้อทอง
ซื้อทองคำทองแท่ง
ถึงพวกเนี้ยเพราะมันให้มันเป็นสมบัติ
ครับ เก็บไว้เลย
และสมบัติอันเนี้ยมันจะโตวันและ
ครับ
ถ้าขายได้กำไร
อืม
อย่าไปเก็บแป๋วแบรนด์เนมเลยมันไม่ใช่สมบัตินาฬิกายังไม่ใช่สมบัติเลยนะ
อ๋อครับหรือเปล่า ครับอืม
เพราะมันเป็นสมบัติผัดกันชม นะประตูโชคและโชคของมะแมคือเลขหนึ่ง
อ่า เลขหนึ่ง
ไปจับฉลากได้รางวัลเลยนะ
ครับ ได้เลยใช่ไหม
หรือซื้อลอตเตอรี่ซื้อใบเดียวพอซื้อเลขหนึ่ง
ครับเลขหนึ่งอ๋อตัวอะไรก็ได้ที่ลงท้ายเลขหนึ่งครับผม
หรือหนึ่งไปเลยและให้ซื้อคนตาบอด
อ่าครับ
เพราะบุญของเขาเนี่ยทำบุญเกี่ยวคนตาบอดแล้วดวงได้โชค
อื ม
ดวงตกเรื่องงานค่ะ
โอ้ย อย่างนั้นเลยเหรอ
ก็บอกแล้วไงว่ามะแมเนี่ย
ครับ
มันโดนคนแทงข้างหลังไงในเรื่องงานืไงมันใส่ความเราไง
อ ม สายไฟอะไรเงี้ยฮะ
เพราะฉะนั้น เราจะต้องเป็นคนเก็บความลับเก่งความลับอันเนี้ยมันจะมาแทงเราตอนจบไงเพราะฉะนั้นคนเกิดปีมะแมนะ
ครับ ครับ
บอกได้เลยว่าอะไรเรื่องสำคัญสำคัญเนี่ย
ครับ
ให้รู้น้อยคนที่สุด
อืม
บริวารงานเนี่ยแหละ
ครับ
จะทำร้ายเราตอนจบเราเรียกว่าศัตรูอยู่ในรั้วเราเองมารสมัยพระพุทธดงค์เขาพูดนะมารชั้นหก
อื ม ครับ อืม มาชั้นหกขึ้นลิฟต์
แล้วก็งงเอ๊ะ สมันชั้น หกหรือไงใช่ว่าอย่ายุยงคนทำแท้ง
อุ้ยอืม
เพราะเป็นตัวขัดลาภ
ครับถ้าเพื่อนมาปรึกษาทำแท้งอย่างนี้
เสร็จเลย
ห้ามเลยนะครับ
จุดเลย
อืมไม่ได้เลย
จะถูก รางวัลที่หนึ่งแล้วหายจ้อยเลย
หายเลย
หายเลย
ปรึกษาก็ไม่ได้
และจะต้องเศร้าสร้อยเป็นแรมปีเลย
ครับผม อืม
มายืมตังค์นะ
อืม
ถามมันด้วยนะเอาตังค์ไปทำอะไรมันบอกว่าให้แฟนทำแท้งหยุดเลยเราบอกเฮ้ย
อ๋อ อื
ใช้แบบอื่นดีกว่ามะเพราะว่าดวงเราไม่ถูกแบบนี้
ม อืมครับครับครับ อ๋อถ้าสมมติยืมตังค์เขาไม่ได้บอกว่าไปทำแท้งก็งานมาเหมือนกัน
นะ งานมันงาน
โอ้
ถูศาลาวัด
ถูสารพัด
ถูศาลาโบสถ์อะไรวิหารพวกนี้ใช้ปากเป็นอาวุธไง
อ๋อ อืมครับ
และ ปากเนี่ยปากบุญเนี่ยอยู่ที่วัดไม่โบสถ์
ครับ อืม
ต้องใช้แบบนี้
ครับ
แล้วถ้าอยากจะให้ดวงดีขึ้นอีกทำบุญได้ยาสีฟันกับแปรงสีฟัน
อ๋อ
ที่ปากก็
ครับอ๋อยาสีฟันยาสีฟันถูครับ
ยาสีฟันนี่แหละ ง่ายๆใส่ยาสีฟันกับแปรงสีฟันก็ได้แล้ว
อืมสุดยอดเลยอาจารย์
เพราะว่าอะไรเลขหนึ่งเนี่ยชุดเดียวพอ
ครับ ครับ ครับชุดเดียว
เด่นทวงสมบัติ <laughs> แม้ถ้าใครค้างเงินแล้วก็รีบไปเลยเดือนสิงหาทวงให้หมดเลยแปลว่าได้คืนค่ะ
ถูกสมบัติ ทวงตังค์เหรออาจารย์ ได้คืนเหรอ โอ้
แต่ไม่ต้องไปทวงผัวเก่านะไม่เอาค่ะไม่อยากได้อะ
หัวเข่าไม่ได้เหรออาจารย์
อยากได้ของใหม่อะมันก็แนะนำนะเพราะปีมะแมงก็จะเป็นอย่างนี้นะ
อ๋อ อ๋อ ครับครับครับ
แล้วก็เตือนนิดหนึ่งเป็นคนที่ซุ่มซ่ามระวังล้ม
อืม
เดินเตะอะไรก็ระวังหน่อยนะนี่ความหวังดีนะจ๊ะจากอาจารย์เอหรืออาจารย์เบญจาจ้ะ
ครับอ๋อให้ระวังหน่อย จ้า
รู้จะเกินตัวไหมขออะไรกับคนรักอะ
ครับ ครับ
ทีละเรื่องค่ะ
อ๋อครับผม
และให้เริ่มจากของไม่แพงก่อน
ครับ
มันจะได้
ไม่แพงมาก ครับผมถ้าขอของแพงนี่ไม่ได้
ไม่ได้เลยถูกปฏิเสธคำแรกเลยไม่ไม่ไม่
อื มถ้าขอของถูกไว้
ให้ของถูกไว้นะขอน้อยๆทำเหมือนไม่งกไงแต่จริงๆอะงกนะ
จะได้เลย ครับ ครับ
ใครยังไม่มีแฟนนะ
เนี่ยฮะ
จะมีค่ะ
จะมีเลยมีกี่คนครับอาจารย์
จะเริ่มคนเดียวก็พอแต่มันต้องดูด้วยว่าเขานับถือศาสนาอะไร
โอ้เพราะอะไร
เพราะว่าปีลิงเนี่ยมันจะไปเกี่ยวข้องกับศาสนา
โอ้
ดูหน่อยนะ
ต้องดูดีๆเลยใช่ไหมฮะ
ดูด้วยดูดิเดี๋ยวมันจะไปขัดศาสนาของเราเข้ามาตายเลยสภาพคนตกงาน
อืม
ทำอะไรก็เฟลไปหมด
เฟลหมดเลยกำลังใจ
มันเหมือนไม่มีใครช่วยเลยเมตตานะก็เกาะพ่อแม่กินไปก่อน
ครับครับ อืม
มัดให้แน่นไม่ว่างานมันจะน่าเกลียดขนาดก็เกาะไว้ก่อนฉันรักชาติฉันรักชาติอะไรอย่างเงี้ยและจะผ่านไปได้ดีนะจ๊ะ
ครับตอบไว้ก่อน ถึงขั้นยืมเลยใช่ไหมฮะ
เขาเรียกว่าเทศกาลกู้ค่ะ <laughs> กู้มันทุกแบตเลยอ่ะ กู้ใกล้ตัวนอกตัวหมุนไปลูกคางเลยเพราะฉะนั้น
อ๋อ อ๋อ ครับผมอันนี้กู้เงินนะครับไม่ใช่กู้ชาติ ครับ
ตั้งโต๊ะทำงานนะ
ครับครับ
เอาส้มนะวางสัก5 ผลนะวางไว้
อื ม
ดวงชงเนี่ยเสียหายเนี่ยมันพังที่มันยับย่อยนะ
ครับ ครับ
แก้ได้เลยนะ
ช่วยได้เลย
แล้วก็หาเรือเล็กๆนะ
ครับ
วางบนโต๊ะ
อืมครับ
มันป้องกันดวง บางอย่าง
ครับ
ที่สิ่งที่มองไม่เห็นได้
ครับ
เพราะนั้นเราต้องช่วยปีลิงก่อนเพราะว่าปีนี้ปีลิงเขารับดวงไว้ 100% และปีลิงนั้นมีเลขประจำตัวคือเลข4เอาเชือกแดงหรือผ้าแดงนะโบแดงก็ได้ไปผูกกิ่งฟ้าทับทิมนะแล้วก็เอาทับทิมเนี่ยตีหัวสักนิดหน่อย
อืมครับ ครับ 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 อ๋อ ตีทำไมอาจารย์
อ้าวเหมือนให้พร
อ๋อตี
เพราะว่าเหมือนโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิมให้พรเนี่ย
ครับ อ๋อ
เอ้าจีนหรือคนไทยคนชาติเดียวกัน
ครับผม
นะเขาว่าชงเหมือนกัน
อืมชมเหมือนกันครับผม
นะคะเพราะฉะนั้นวิธีนี้จะทำให้อุดปัญหาเรื่องการยืมการกู้
ครับ อืม
หรือการเดือดร้อนเงินอย่างสิ้นเชิงเลย
ครับมาถึงโชคลาภแล้วครับ
ช่วยเหลือคนป่วย
อืม
เธอเป็นเพื่อนจะไม่หาหมอหน่อยที่ไป พอเราเดือดร้อนไอ้คนนี้ช่วยเรานะ
อืม ครับ ครับ
เพราะโชคอยู่กับการป่วยไงหรือใครเขาไม่เฝ้าคนป่วยเราเฝ้าโชคดีๆมาหาเราเลยนะ
อืม ครับ เอา ครับ ครับ
และเลขโชคก็มี
ครับ
นะ46กับ49เป็นเลขนำโชคแต่ต้องช่วยคนป่วยก่อนนะ
อืมครับ อืม ครับ
คน
ชอบด่านู่นด่านี่
เละเทะด่านู่นด่านี่ขุด้ได้ไอ้ปากจัดนี่แหละทำให้คนเกลียดดิ่งนะปั๊บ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 เลยนะแหม
โอ ครับ
มันเหมือนกับว่าระบายไปในตัวไง
ยาวเลยคราวนี้
ทีนี้เรื่องเป็นเรื่องเลย
เป็นเรื่องมีเรื่องได้เลยใช่ไหมครับอาจารย์
ทีนี้ เรื่องคนที่จะช่วยเราไอ้ยะ
แกะ
ไม่ไหวแล้วไปก่อนเลย
อู ไปเลยไม่ชอบเลย
เสร็จเลยไปยืนที่สูง
เอาเนี่ยฮะ
ภูเขาสูงหน้าผาหรืออะไรที่เป็นหอคอย
ครับครับครับ ครับครับ
ลมพัด ตกดิ่งเลยนะที่หนูเห็นไหมที่ข่าวเด็กเซลฟี่กันไปงาหายไปไหนเลยอ่ะเห็นเราชงปุ๊บมันจะดึงเราไปเลยกินอะไรซีซัวไม่ได้นะเพราะว่าดวงมันตกสูงนะโดนเดรัจฉานวิชาได้โดนคุณไสยตาม
อุ้ย ครับ ครับแล้วล่วงเลยอ๋อ อืม อ๋อ ครับ อุ้ย อุ้ย
พื้นตามป่าได้นะ
มีสิทธิ์โดนทำของได้เลยเหรอครับ
แน่นอน
อุ้ย
ไปเล่าให้ใครฟังก็ปีลิงนะเพราะอะไรมันจะโดนแอบวางยาวางของค่ะ
อุ้
และเด่นเมตตาดวงตกสุดๆนะแต่ก็มีคนเมตตาจ้ะ
ย ครับ อืมยังมีคนช่วยอยู่
เพราะฉะนั้น ปากไม่ดีก็เมตตาหายไปเหมือนกันนะ
<laughs>
ส่วนมากจะได้จากแม่
อืมคนในครอบครัวครับ
แต่ไม่ได้จากพ่อละเพราะว่าเขาว่าเป็นดาวอภัพกัน
อืม
เลขมงคลเป็นเลข9โอ้
เลข8
เป็นความรักแบบเพื่อนรักกันไปรักกันมาแล้วมาเรียกเพื่อนไง
คือจะลิงกันแล้วก็อยู่เป็นเพื่อนอย่างเงี้ยเหรอ
ไปเนี่ย อยู่เฉยๆเป็นเพื่อน ดูดีมาหมดเลยแต่ตอนนี้ช่วงขาลงในเดือนสิงหาไงเพราะต้องพูดน้อยๆอย่าแย่งซีนคนรักทีหลังมันไม่เอาไปไหนด้วยกันนะ
ครับ ดวงตก โอ้
และมันก็จะเกิดแตกหักกันได้ไงอย่าเอาตำหนิของกันและกันมาเปิดเผยในที่โล่งแฟนฉันนะตัวเหม็นเหม็นจบเลย
เรียบร้อยเลย
ระดับท็อป 10 นะ
โอ
ความที่เป็นดวงเขาจะเป็นเจ้านายอะ
้ ครับเด่นชัดมาก
เสนออะไรมันจะได้ผลเพราะฉะนั้นเสนออะไรในเดือนสิงหาเลยได้
ได้
จะต้องซื้อทรัพย์ถ้าเก็บเป็นเงินไม่ได้ผลทรัพย์เช่นบ้านอย่างเงี้ยแต่ห้ามซื้อบ้านมือสองนะ
ต้องมือหนึ่งเท่านั้น
ห้ามซื้อรถมือสองนะไม่ใช่เพราะว่ามันไม่ได้สร้าง
ครับ
character ดวง
อ๋อ
เลยเพราะเราไม่รู้เราในรถนั้นมีวิญญาณไหม
อื
หรือมันไปชนอะไรตายหรือเปล่าเขาก็ไม่บอกเราหรอกแล้วมาแก้อาถรรพ์กันเยอะแต่ละปีอาจารย์ต้องแก้อาถรรพ์เรื่องรถมาไม่รู้กี่คันและอาจารย์บอกคำเดียวขายทิ้งค่ะ
ม ครับเราไม่รู้มาก่อน ครับ ครับ
เขาบอกว่าตกโชคเรื่องชนะคดีความ
อุ้ย
การจะต้องมีกฎหมายเข้ามายุ่งอะ
ครับ
แล้วเราก็ไม่รู้ว่าชนะไหมตอบเลยว่าชนะ
ชนะแน่นอน
คนที่เคยใส่ความเราเนี่ยเขาก็แพ้เราแล้วมาขอโทษเราด้วยนะ
เขาแพ้คดี อืมครับ
ให้ทำบุญกับทหารหรือตำรวจส่วนมากแน่คนปีละกาไม่ค่อยชอบทหารตำรวจอะ
อ๋อ
แต่ดวงมันกลับไปทำบุญด้านนี้ต้องยอมทำ
อ๋อ ครับผม
นะอย่าใช้คนท้อง
ครับ อืมต้องระวัง
หรือรังแกคนท้อง
ครับ
หรือกลั่นแกล้งคนท้องต่างๆนานา สถานที่แข่งรถค่ะ
อืม
ตอนแข่งรถมันแข่งแต่รถมันพุ่งมาทางเราอะ
ครับ อุ้ยต้องระวังเลยครับมอไซค์ก็ได้ด้วยใช่ไหม
มอไซค์ก็แข่งได้นะ มิตรสหายบอกว่าไปดูการแข่งรถมะ
ครับ ครับ
ฉันไม่ไปค่ะเดือนสิงหาให้ซื้อไม้เท้าอ่ะรู้จักไม้เท้าไหมให้เขาไปเลยก็ได้พระเดินไม่ได้ถ้ามันมีตังค์เยอะซื้อรถเข็นเลยเราจะได้ถูกเข็นไง
ครับ อื ม อืม อ๋อเข็นเป็นนำทางที่ดีขึ้น
ทางที่ดีมันเหมือนกับว่าทุกคนไม่เอาเธออะ
อ๋อมันติดขัดแบบแปลกๆมีแต่คนแบบไม่โอเคอย่างเงี้ยเหรอครับ
ไม่โอเคไม่ใช่มีแต่คนซ้ำเติม
อ๋อ เอาซ้ำเลยใช่ไหมฮะ
เด่นกรรมค่ะถ้ามีการเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรนะคะ
ฮะ
ให้ทำประกันชีวิตไว้ก่อนเลย
อุ้ยอย่างนั้นเลยเหรออาจารย์
เพราะว่าเกิดใช้จ่ายสูงอะ
ฮะ
ลักไก่ทำประกันสุขภาพได้
<laughs>
ใครที่คิดหาเบอร์โทรศัพท์หรือรหัส ATM แล้วก็ใส่ศูนย์เข้าไปนะเฮงเลยค่ะ
ใส่ศูนย์ อืม
ตกคำว่าพลัดพราก
อ
ห่างกัน
ื ม
หรือ แฟนถูกย้ายไปอยู่อีกที่หนึ่งสงบอารมณ์ด้วยเมื่อเกิดการพลัดพรากปุ๊บก็จะคิดว่าตัวเองโดดเดี่ยวไงถ้าเป็นผู้ชายนะเขาขายพระเลยอะนะ
ครับ ครับ
ขายพระวัตถุมงคลไง มันใช้ปากเละเทะเลยแต่ผู้หญิงก็ขายอาหาร
ขาย ครับ
ขายอะไรทุกอย่างขายทรงเสื้อผ้า
ครับผม
เป็นดาวขายค่ะคนปีจอเนี่ยดูทูบทำไปเลยขายดีเลยค่ะและที่สำคัญ
ทุกอย่างเลย ได้หมดทุกอย่าง อื ม ครับ
ห้ามหุ้นจากปีจอนะจะขยับเป็นปีควายเลยล่ะ
อุ้ย
เก็บเป็นบัญชีไหนหนึ่งก็ได้แต่ห้ามเบิกมา นะเพราะถ้าเบิกมาแล้วก็เข้าไม่ได้เลย
ครับ
และดวงเงินเนี่ยอย่าไปออกเงินกู้เงินยืมนะเจ๊งเจ๊งไปเล่นแชร์นะ
เรียบร้อย ครับ ห้าม
เสร็จทางเลย
ครับ
1415 หรือ 0405 ห้ามเอาเสื้อตัวเองอะไปให้คนอื่นกลิ่นตัวของคนปีจอเนี่ยมันมีอาถรรพ์ไง
อุ้ย
ถ้าไอคนที่เอาเสื้อผ้าเขาไปใส่แล้วนะ
ครับ
มันเป็นคนไม่ดีนะแล้วดวงมันตกนะมันทำให้คนที่เป็นเจ้าของเสื้อนะดวงตกไปด้วย
โอ้
หมู่เกาะค่ะ
อุ้ย
นี่ถ้าไปทริปภูเก็ตนะ
โอ
ได้เจ้อทะเลแน่เลย
ครับ
ปีจอลอยคอไม่เก่งนะคะใครชวนไปค้างเกาะ 3-4 วันก็
ครับ
cancel ไปก่อนนะคะให้พ้นเดือนสิงหาไปก่อน
ครับ โอ้
เขาบอกว่าจ่ายค่าน้ำวัดค่ะเลข10แล้วก็จ่ายเหรียญ 10 ถ้าเหรียญ 10มันเป็นเหรียญกลมๆไง
เลขเจ็ด ครับผม อ๋อลงท้ายด้วยเลข10 ครับ
เพราะว่ามันตำแหน่งเทพด้วยไง
อืม
มีเหตุให้กลับไปบ้านเกิด
อ๋อ
หรือไปสถานที่เดิมๆ
ครับ
เพื่อไปรื้อฟื้นอะไรบางอย่างแห่งความคิดถึง เพราะมีคำว่าแตกหัก
อุ้ย
มีคำว่าเลิกมีคำว่านอกใจเราทำไม่มองไม่เห็น
ครับ
ไม่รู้ไม่สืบ
ครับ ครับ
ก็ผ่านไปได้จ้ะ
ก็ผ่านไปแต่ถ้าเราสืบนี่
ถ้าสืบโดนเลย
เรียบร้อยเลย
ถ้าคนไหนยังไม่มีคู่
ครับ
ก็ต้องระวังการบาดหมางกันจบกันง่ายๆพูดง่ายๆว่าเดือนสิงหาเป็นเดือนท้าทายมากถ้าใครยังไม่มีความรักอย่าเพิ่งมี
อืม โอ้ดีเลย ครับ
ให้เก่งเรื่องไหว้เจ้าที่เพราะมันจะทำให้ผ่านทุกอย่างและขยับไปในทางที่ดี
ครับ อืมครับเป็นไง
ดวงเงินบอกได้เลยว่าจะหมดเยอะเป็นพิเศษ
จะหมดเยอะครับ
จะหมดเรื่องสุขภาพให้ระวังสุขภาพเกี่ยวกับช่องท้องปวดท้องรุนแรงยังหมดสุขภาพคนในบ้านอีก
ครับ อืมครอบครัวอีก
โอ้โหเขาเรียกว่าสองต่อ
อืม สองเด้งเลย ถ้าเป็นป๊อกก็ป๊อกเก้าเลย
นั้นคุณไม่ต้องพาเอาเงินไปไม่ควรจะเอาเงินไปให้ใครยืมเพราะว่าเดี๋ยวมันไม่คืนไงเรื่องจำนำนะ
ครับ จริงอ่ะ
อ่ะไม่จริงแล้วคนข้างตัวร้อนตัวเลย
เอาไม่มี
แล้วแต่และเลข
เอาเลขสี่
4 ให้ล้างห้องน้ำวัด
โอ
เพราะว่าอะไรเมื่อชาติก่อนโดนดูถูกว่าสกปรกไง
้
หมูต้องรักษาอาถรรพ์ตัวเองโดยให้โชคตัวเองนั้นล้างห้องน้ำวัด
ครับ อืมให้สะอาด
ถ้าซื้อลอตเตอรี่ก็ให้ซื้อ43กับ48 ไว้
โอ
มันจะได้โชคลาภตกเรื่องอะไร
้ ครับ ครับ
ปลอมแปลงเอกสารค่ะอย่าปลอมลายเซ็นนะติดคุกหัวโตเลยนะจ๊ะที่ใดที่ปีหมูไม่ควรไปป่าค่ะ
โอ้ย ตายแล้ว
เป็นพาหนะของน้ำของสัตว์รู้หลายๆอย่างแล้วยังหลงทางอีกนะ
ครับ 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 อืมครับ
หรือมีทริปหรือไปเที่ยว
ครับ ครับ
ถ้าพาไปเที่ยวป่าเปลี่ยนไปเข้าเมืองเถอะบุญเกี่ยวกับกฐิน
ครับ กฐิน
20 บาทก็ได้พอติดปุ๊บได้ตังค์ปั๊บเลย
อืม
ติดปุ๊บได้แฟนปั๊บเลยมีเจ้ากรรมนายเวรเยอะมากกรุณาใส่เครื่องรางของขลังให้เต็มตัวเลยทำไมเพราะคุณใส่อาละวาด
อุ้ย
และถ้าเกิดไปมีเรื่องนะไอ้พวกนี้เขาจะไม่ใช้ไม้เน็ตเด็ดอะเขาจะใช้คุณใส่ใส่เราเลย
อืม
เชื่ออย่างหนึ่งว่าสวดมนต์เนี่ยแหละช่วยได้ 100% 1000%
ครับ
อิติปิโส
อืมครับ
หรือชินบัญชร
ครับ
อันนี้ก็ฉมังแล้ว
อืม
นักษัตริย์ทั้ง12นักษัตริย์
ครับ
ที่เราพูดมา
ครับ
ก็มีนักษัตริย์เจ้ากรรมนายเวรอยู่2นักษัตริย์เท่านั้น
อืมครับผม
เพราะฉะนั้นอย่าได้อ่อนข้อกับชะตา
ครับ ครับ
อย่าได้คิดมากกับชะตา
ครับ
เรารู้ว่าคนเราน่ะบุญ ผ่านไม่เท่ากัน
ครับ
แต่ถ้าเราคิดว่าเราจะทำเราจะสู้เราผ่านไปได้แน่นอนจ้ะ
ครับ ครับ
ปีนี้เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์เบญจาสุนทรสวัสดิ์นะคะไพ่ธรรมะท่าและเป็นไพ่ธรรมะที่ปรุงแต่งไว้เรียบร้อยแล้วเพื่อให้ทันยุคทันสมัยนะคะอาจารย์อยู่ตรงเขตรามอินทรานะคะซึ่งรามอินทราก็ตรงแฟลตการเคหะแห่งชาตินะคะสะดวกก็มานะคะติดต่อง่ายสู้ทุกครั้งที่เจอปัญหา ถ้าเราไม่สู้อะไรเราก็ไม่รู้ปัญหานั้นแก้ได้หรือเปล่า
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ วันนี้สวัสดีครับไปแล้วบ๊ายบาย